คุณเคยคิดไหมว่าแม่คนหนึ่งถูกลูกชายทอดทิ้ง ทิ้งให้อยู่เพียงลำพัง แต่แล้วกลับมีเรื่องราวที่เหนือความคาดหมายเกิดขึ้น จากบ้านร้างและความเดียวดาย เธอกลับกลายเป็นเจ้าของที่ดินวัด แต่พลังและความลับที่ซ่อนอยู่ จะทำให้ชีวิตเธอและลูกชายเปลี่ยนไปตลอดกาล อยากรู้ไหมว่าที่ดินวัดธรรมดากลับซ่อนอะไรเอาไว้ อยากรู้ไหมว่าแม่ที่ถูกทอดทิ้งสามารถเอาชนะชะตากรรมได้อย่างไร ดูจนจบคุณจะได้เห็นความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด หญิงชรานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่า สายลมพัดเอาใบไม้แห้งกระทบหน้าต่าง เธอมองไปยังประตูที่ลูกชายปิดตาย หัวใจเหมือนถูกบีบแน่นทุกครั้งที่คิดถึงอดีต ความเงียบในบ้านหนาวเย็น กลิ่นฝุ่นเก่าและไม้ผุเต็มห้อง เสียงนกข้างนอกทำให้ใจสั่น เหมือนมีบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้ มือเธอสั่นขณะถือกุญแจเก่า ลูกชายทิ้งเธอไว้เพียงลำพัง ไม่มีใครพูดไม่มีใครเห็น เพียงความเงียบที่ทวีความอึดอัด วันหนึ่งเธอได้รับจดหมายปริศนา ข้อความสั้นๆแต่ทำให้หัวใจหยุด ที่ดินวัดเป็นของคุณแล้ว เธออ่านซ้ำหลายครั้งมือเย็นเฉียบ ตอนแรกเธอคิดว่าฝันไป แต่ความหนักแน่นของคำพูดทำให้ลมหายใจติดขัด เสียงน้ำไหลจากบ่อนอกหน้าต่างเหมือนสะท้อนหัวใจ ทุกย่างก้าวของเธอเหมือนเดินผ่านฝันร้าย เธอไปถึงวัดที่เคยคุ้นเคย อากาศเต็มไปด้วยความชื้นและกลิ่นธูปเก่า ต้นไม้ใหญ่กิ่งหักโค่นลงมา และสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอช็อกจนตัวแข็ง เธอเห็นป้ายไม้เก่าหน้าแปลงดิน มีชื่อเธอจารึกไว้ชัดเจน แต่รอบตัวเธอกลับไม่เหมือนเดิม เหมือนบางสิ่งกำลังจับตามอง เธอพยายามก้าวเข้าไปใกล้ พื้นดินใต้เท้าสั่นเบา เสียงหัวเราะเบาๆลอยมาจากวัด แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มือเธอสัมผัสกับพื้นดินเย็นเฉียบ เหมือนมีความลึกลับบางอย่างซ่อนอยู่ สายตาเธอเหลือบไปเห็นประตูโบสถ์เปิดเอง และเงามืดหนึ่งก้าวออกมา เงามืดก้าวเข้ามาใกล้ ลมหายใจของหญิงชราหนักขึ้น หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก ความมืดในโบสถ์ทำให้ทุกเสียงดังชัดเจน เสียงเท้าก้าวลงบนพื้นไม้ดังกรอบแกรบ เธอพยายามขยับตัวแต่ขาเหมือนติดกับพื้น กลิ่นธูปไม่คลุ้งเข้าจมูก และในความมืดเธอเห็นเงาของใครบางคน มันคล้ายลูกชายของเธอ แต่หน้าตาเปลี่ยนไปอย่างน่ากลัว ผมยุ่งฟูตาแดงก่ำ รอยยิ้มที่เคยอบอุ่นกลายเป็นรอยยิ้มเย็นชาที่น่ากลัว แม่คุณกลับมาแล้ว เสียงนั้นเบาแต่แฝงความเย็นเยียบ หญิงชราถอยหลังลมหายใจขาดห่วง ความรู้สึกช็อกและกลัวผสมปนกัน เธอมองไปรอบๆโบสถ์ เงาของภาพเก่าๆบนผนังเหมือนกำลังเคลื่อนไหว เทียนที่เคยดับสลัวกลับลุกโชนเอง ราวกับมีพลังบางอย่างเรียกเธอเข้าใกล้ คุณคิดว่าคุณถูกทิ้งแล้วเหรอ เสียงนั้นเหมือนกระซิบตรงหู แต่ลำตัวของลูกชายกลับหดเล็กลง จนกลายเป็นเงามืดคล้ายหมอก มันพุ่งเข้าหาเธออย่างรวดเร็ว หญิงชราถอยหลังชนประตูโบสถ์ ไม้เก่ากระแทกหลังเธออย่างแรง ลมพัดพริ้วเอาผ้าม่านเก่า เผยให้เห็นรอยเท้าที่เกิดขึ้นเองบนพื้นดิน เหมือนใครบางคนเดินเข้ามาโดยไม่มีร่างกาย หัวใจเธอเต้นรัวจนแทบหยุด และในขณะที่เธอกำลังกลั้นใจ เงามืดนั้นหยุดอยู่ตรงหน้า แล้วค่อยๆยกมือชี้ไปที่แปลงดิน ที่ชื่อของเธอถูกจารึกไว้อย่างชัดเจน สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นความโชคร้าย จริงๆแล้วมันคือพลังของคุณเอง เสียงนั้นสั่นลึกลงในหัวใจ หญิงชรามองไปยังแปลงดิน และเห็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอแทบร้องออกมา ดินเริ่มเคลื่อนไหว รากไม้เล็กๆพุ่งออกมาเหมือนมือ ดึงเอาอะไรบางอย่างขึ้นจากใต้ดิน หญิงชรารู้ทันทีมันคือ ใบโฉนดเก่าของวัด และในนั้นมีรอยมือของลูกชายเธอจารึกอยู่ แต่ลายมือกลับเย็นชาและแปลกประหลาด เหมือนมีใครอื่นควบคุมมัน สายลมพัดแรงจนเทียนดับหมด ความมืดครอบคลุมโบสถ์ทั้งหมด หญิงชราหยุดหายใจ เธอรู้สึกถึงสายตาที่จับตามองจากทุกมุม และทันใดนั้น เสียงหัวเราะก้องสะท้อนในวัด ไม่ใช่เสียงหัวเราะของลูกชาย แต่เสียงหัวเราะของสิ่งที่ซ่อนอยู่ในแปลงดิน มันเรียกชื่อเธอเบาแต่ชัดเจน หญิงชรายืนนิ่ง หัวใจแทบหยุดเต้น และในความเงียบ ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มขยับเอง ประตูปิดป้ายไม้สั่น และรากไม้ยื่นเข้ามาหาเธออย่างช้าๆ เธอพยายามก้าวถอยหลัง แต่ขาเหมือนติดกับพื้น ทุกลมหายใจเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก และในความมืดนั้น เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอคิดว่าเป็นชัยชนะ อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความช็อกที่แท้จริง รากไม้เย็นเฉียบเลื้อยเข้ามาใกล้เท้าเธอ ดึงเสื้อผ้าและข้อมือของเธอราวกับต้องการดึงเธอลงไปใต้พื้น หัวใจหญิงชราสั่นรัว ลมหายใจติดขัดเหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดออก เสียงหัวเราะก้องสะท้อนจากทุกมุมวัด แต่เธอรู้ เสียงนั้นไม่ใช่ลูกชาย มันเป็นเสียงของสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน สิ่งที่มองไม่เห็นแต่รับรู้ได้ถึงพลังอำนาจลึกลับ หญิงชราพยายามดิ้น มือเกาะพื้นไม้เย็นเฉียบ ดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัว รากไม้เล็กๆเริ่มพุ่งออกมาจากแปลงดิน เหมือนมือร้อยมือพัน พุ่งขึ้นมาทาบลงบนร่างกายของเธอ แม่คุณคือเจ้าของที่แท้จริง เสียงกระซิบเบาแต่ดังก้องสะท้อนหัวใจ ทุกคำพูดเหมือนแรงดึงเข้าหาแปลงดิน หญิงชรารู้สึกเหมือนตัวเองลอยอยู่เหนือพื้น และร่างกายเกือบจะถูกดูดลงไป แล้วในชั่วพริบตา ทุกอย่างหยุดนิ่ง ความเงียบเข้มข้นจนกลืนทุกเสียง หญิงชรายืนตัวแข็ง ดวงตาส่องประกายสะท้อนกับแสงเทียนที่ยังเหลืออยู่เพียงเล็กน้อย เธอมองไปยังแปลงดินอีกครั้ง และเห็นใบหน้าของลูกชายเธอ แต่ไม่ใช่ใบหน้าที่คุ้นเคย ตาของเขาว่างเปล่าริมฝีปากเรียวสั่น เหมือนมีใครหรืออะไรอยู่ข้างในควบคุมร่างเขา แม่คุณไม่เคยถูกทิ้ง เสียงนั้นแทรกเข้ามาในหัว ทุกสิ่งที่เกิดเกิดเพื่อให้คุณได้สิ่งนี้ รากไม้เคลื่อนไหวอย่างมีชีวิต ดึงโฉนดวัดออกมาจากใต้ดิน มันส่องแสงจางๆเหมือนทองเก่า หญิงชราหยิบโฉนดด้วยมือสั่น ทันใดนั้น ลมพัดแรงพัดเอาเงามืดในวัดหมุนวน ร่างของลูกชายค่อยๆลอยขึ้น เหมือนวิญญาณถูกดึงออกจากร่าง เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันเต็มไปด้วยความอำมหิต หญิงชรารู้ทันทีว่า พลังของที่ดินนี้ไม่ใช่เพียงสิทธิ์ในการครอบครอง แต่มันมีชีวิตมีเจตจำนง และกำลังทดสอบใจของผู้ครอบครอง แสงเทียนสว่างสลัว เผยให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นดิน ดวงตาสีดำสนิทมองเธอ เงาร่างสูงชี้มาที่เธอ เหมือนถามว่าเธอกล้ารับพลังนี้หรือไม่ หัวใจหญิงชรารู้สึกทั้งกลัวและตื่นเต้น รากไม้เลื้อยรอบตัวเธอเหมือนโอบกอด แต่แรงดึงไม่ใช่เพื่อทำร้าย มันรอคำตอบจากเธอ คำตอบที่จะเปลี่ยนชะตาของเธอและลูกชายตลอดไป หญิงชราหายใจลึก มือกำโฉนดแน่น สายตาเธอส่องประกายความเด็ดเดี่ยว และในความเงียบ ทุกสิ่งรอการตัดสินใจของเธอ รากไม้เย็นเฉียบอบร่างหญิงชราแน่นขึ้น พื้นดินใต้เท้าเริ่มสั่นเบาๆ เหมือนทุกชีวิตในวัดกำลังรับรู้ถึงการปรากฏตัวของเธอ หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะทะลุอก เงามืดข้างโบสถ์เริ่มก่อตัวเป็นร่างสูงใหญ่ ดวงตาสีดำสนิทมองเธอตรงๆ คุณพร้อมหรือยังที่จะรับพลังทั้งหมด เสียงนั้นดังราวฟังจากทุกทิศทุกทาง หญิงชรากลืนน้ำลาย มือยังคงกำโฉนดแน่น ลมพัดแรงจนใบไม้และผ้าม่านพริ้วว่อน ความมืดคลี่คลายไปทีละนิด เผยให้เห็นลูกชายเธอที่ลอยอยู่เหนือพื้น ร่างของเขาสั่นเหมือนถูกดึงโดยแรง invisible ใบหน้าไร้ความรู้สึก แต่ดวงตากลับมีประกายแปลกประหลาด เหมือนจิตใจของเขาไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป หญิงชราก้าวเข้าไปใกล้ เสียงหัวใจเต้นดังก้องในหู รากไม้คลายออกช้าๆ เหมือนรอคำตอบจากเธอ ฉันพร้อม เธอกระซิบด้วยเสียงสั่น ทันใดนั้น พื้นดินใต้โบสถ์เปิดออก ดินและรากไม้เคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต พลังลึกลับพุ่งออกมาจากแปลงดิน โอบร่างหญิงชราไว้ ดึงเธอขึ้นสูงเหนือพื้น ความมืดรอบตัวสลาย และแสงอ่อนๆจากโฉนดวัดสว่างขึ้น ร่างของลูกชายเริ่มค่อยๆหดลง ดวงตาแดงค่อยๆกลับเป็นปกติ รอยยิ้มที่น่ากลัวหายไป แทนที่ด้วยรอยยิ้มสับสนและตกใจ แม่เกิดอะไรขึ้น เขากระซิบ หญิงชรายังคงรู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนผ่านตัวเอง รากไม้คลายออก แต่ยังคงล้อมรอบโฉนดเหมือนเป็นผู้พิทักษ์ ทันใดนั้น เสียงหัวเราะก้องสะท้อนในวัดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ได้น่ากลัว มันเต็มไปด้วยพลังและความเก่าแก่ เหมือนเป็นเสียงของเจ้าของที่แท้จริงของที่ดิน หญิงชรายืนตรง สายตาแน่วแน่ รู้สึกถึงความรับผิดชอบที่ใหญ่เกินกว่าตัวเอง ลูกชายยืนข้างๆ มองแม่ด้วยความกังวลและทึ่ง รากไม้และดินหยุดเคลื่อนไหว และทุกอย่างกลับสู่ความสงบ แต่หัวใจของหญิงชราไม่เคยสงบ เธอรู้ว่าพลังนี้ไม่ใช่ของเล่น และการเป็นเจ้าของที่ดินวัด หมายถึงการเผชิญหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็นตลอดเวลา แสงเทียนในโบสถ์ส่องบนใบหน้าของเธอ เผยให้เห็นความเหนื่อยล้าแต่แข็งแกร่ง รากไม้ค่อยๆลอยขึ้นไปบนแปลงดิน เหมือนยอมรับเธอเป็นเจ้าของเต็มตัว หญิงชรายืนสงบ โอบโฉนดไว้ในมือ ลูกชายก้าวเข้ามาใกล้ ทั้งคู่เงียบแต่ความเงียบนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกสายตาจับจ้องไปยังแปลงดิน ราวกับทุกชีวิตในวัดกำลังรอการเคลื่อนไหวต่อไป และในความสงบชั่วขณะนั้น หญิงชรารู้ทันที ว่าชะตากรรมของเธอและลูกชาย เพิ่งเริ่มต้นขึ้นจริงๆ หลังจากความวุ่นวายสงบลง หญิงชรายืนอยู่หน้าแปลงดิน แสงอ่อนจากโบสถ์สะท้อนบนใบหน้าเธอ รากไม้ค่อยๆถอยกลับลงไปใต้ดิน เหมือนยกย่องและยอมรับความเป็นเจ้าของของเธอ ลูกชายก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาเต็มไปด้วยความเสียใจและเข้าใจ แม่ ผม ผมขอโทษ หญิงชราพยักหน้าเพียงเบาๆ ไม่โกรธไม่กล่าวคำตำหนิ แต่รู้สึกถึงความอบอุ่นและการคืนกลับของชีวิต เธอค่อยๆก้าวไปที่โบสถ์โฉนดในมือแน่น ทุกก้าวเต็มไปด้วยความมั่นคง เหมือนยืนยันว่าพลังและความรับผิดชอบนี้ จะไม่ใช่เพื่อทำร้ายแต่เพื่อปกป้องและรักษา ลมพัดพริ้วเบาๆ เสียงนกร้องออดอ้อนจากข้างนอก บรรยากาศสงบลง ความเงียบไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและพลังของชีวิต หญิงชรานั่งลงข้างแปลงดิน มือสัมผัสพื้นอย่างอ่อนโยน ลูกชายยืนอยู่ข้างๆ พร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโต ความสัมพันธ์ที่เคยแตกสลาย เริ่มกลับมาผูกพันกันใหม่ และในแสงอ่อนยามเย็น โบสถ์และแปลงดินเงียบสงบ หญิงชราหายใจลึก รู้ว่าชะตากรรมและพลังของที่ดินวัด ไม่ใช่คำสาปหรือความน่ากลัว แต่เป็นโอกาสให้เธอและลูกชาย สร้างชีวิตใหม่ด้วยความเข้าใจและความรัก เงารากไม้และเงามืดทุกอย่างหายไป ความลึกลับยังคงอยู่แต่ไม่ทำร้าย แทนที่ด้วยความสงบและการเริ่มต้นใหม่ หญิงชรายิ้มบางๆ และก้าวออกจากโบสถ์พร้อมลูกชาย สู่วันพรุ่งนี้ที่สดใสกว่าเดิม